สัญญาเช่าซื้อแบบไหนที่เราทำได้และแบบไหนที่เราทำไม่ได้นะ สัญญาเช่าซื้อทั่วไปฮุกกลมของมันก็คือเป็นสิ่งที่ต้องห้ามนะครับเนื่องจากว่า อัลอิจาเราะห์มุลตะฮิยะบิตตัมลีกเป็นสัญญาที่แยกออกมาจากกันเป็นเอกเทศอย่างชัดเจนรูปแบบนี้นักวิชาการก็ได้ลงความเห็นว่า อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับและนี่คือการเงินอิสลามสามนาทีรายการที่จะย่อยเรื่องการเงินอิสลามให้เข้าใจง่ายในสามนาทีครับพบกับผมชัมซู พยายามเจ้าของเพจ Money Halal ครับวันนี้ก็กลับมาพบเจอกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผ่าน YouTube Money Halal Channel ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Money Halal ด้วยนะครับ หัวข้อที่จะมาพูดคุยกับทุกท่านในวันนี้นะครับเรื่องของสัญญาเช่าซื้อฮาลาลหรือฮารอมเนื่องจากว่าพี่น้องหลายคนเนี่ยก็น่าจะมีความเข้าใจแล้วก็เคยประสบพบเจอกับ เรื่องของการทำสัญญาแบบสัญญาเช่าซื้อกันมาบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีรถหรือต้องทำธุรกรรมเกี่ยวกับรถเนี่ยก็จะต้องเคยพบเจอกับสัญญาเช่าซื้ออยู่แล้วใช่ไหมครับทีนี้เรามาดูครับว่าสัญญาเช่าซื้อแบบไหนที่เราทำได้และแบบไหนที่เราทำไม่ได้นะครับอันแรกสัญญาเช่าซื้อทั่วไปครับ ก็คือสัญญาเช่าซื้อที่ มีการให้เช่าทรัพย์สินยกตัวอย่างก็คือสมมุติว่ารถยนต์นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมีการกำหนดระยะเวลาการเช่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงห้า ปีนะครับโดยที่ในสัญญาเนี่ยก็เป็น อันแรกก็คือสัญญาให้เช่าก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะระบุว่าเมื่อเช่าครบจำนวนที่ตกลงกันไว้เนี่ยก็จะเป็นการซื้อขายนั่นเองนะครับหรือการ มอบกรรมสิทธิ์ให้กับผู้เช่านั่นเองนะครับซึ่งหลักการนี้นะครับเป็นหลักการที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบันนะครับ โดยฮุกกลมของมันก็คือเป็นสิ่งที่ต้องห้ามนะครับเนื่องจากว่า เป็นการรวมสองสัญญาไว้ในสัญญาเดียวซึ่งเป็นสิ่งที่ ท่านนบีได้เคยห้ามเอาไว้นะครับส่วนรูปแบบที่สองครับรูปแบบตามหลักการอิสลามซึ่งเขาเรียกว่าอัลอิจาเราะห์มุลตะฮิยะบิตตัมลีก ก็คือการเช่าหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการให้ครอบครองหรือว่าอิจาเราะห์วะอิกตินะนะฮะหรือว่าอิจาเราะห์ซุมมัลบัยก็มีหลายชื่อนะครับความหมายก็คือมีความใกล้เคียงกันเลยครับก็คือมีการให้เช่าก่อนนะครับในสัญญาแรกหลังจากนั้นสัญญาที่สองเนี่ย ผู้ให้เช่าเนี่ยเป็นสัญญาเรียกว่าวะอดุลก็คือผู้ให้เช่าสัญญาเพียงฝ่ายเดียวว่าถ้าเกิดว่า มีการเช่าสิ้นสุดเนี่ยนะครับหลังจากนั้นก็จะ มอบกรรมสิทธิ์ให้กับ ผู้เช่านะครับอันนี้เรียกว่าสัญญาวะส่วนสัญญาที่สามก็สืบเนื่องจากสัญญาที่สองก็คือเป็นสัญญาที่มีการซื้อขายหรือเป็นการมอบให้ผู้ให้เช่านั่นเองซึ่งทั้งสอง สามสัญญานี้เนี่ยเป็นสัญญาที่แยกออกมาจากกันเป็นเอกเทศอย่างชัดเจนนะครับฉะนั้นรูปแบบนี้นักวิชาการก็ได้ลงความเห็นว่าเราสามารถที่จะทำได้แต่ก็จะต้อง แยกนะครับรูปแบบสัญญาให้ชัดเจนอันแรกก็คือเช่าก็คือเช่าให้เสร็จหลังจากนั้นก็ค่อยขายหรือว่าส่งต่อกรรมสิทธิ์ ซึ่งกันและกันนะครับฉะนั้นนี่ก็คือสองรูปแบบนะครับรูปแบบแรกการเช่าซื้อแบบทั่วไปซึ่งแน่นอนเราไม่สามารถที่จะทำได้เนื่องจากมีการรวมสองสัญญาไว้ในสัญญาเดียวส่วนอันที่สองเรียกว่า อิจาเราะห์มุนตะฮิยะบิตตัมลีกก็สามารถที่จะทำได้ข้อแม้ก็คือต้องแยกสองสัญญานี้ออกให้ชัดเจนนะครับและนี่คือการเงินอิสลามสามนาที อี พี นี้ครับพบกันใหม่ อี พี หน้าครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ